สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ ต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับผม ผมป๋าเนงซัดเต็มคอ ให้เสียงบรรยายภาษาอีสานนะครับก่อนสิไปรับส้มเอิมนิวเนดอยมากดติดตามกดถึกใจกดกระดิ่งคอมเมนต์พูดคุยร่วมสนุกทายผลกันได้ด้วยครับขอแบบสร้างสรรค์ด้วยครับขอบคุณครับผม มาเบิงทางด้านเจ้าบ้านนะครับ ลิเวอร์พูลครับ ประตูก็สิเป็น มามาดัตวิลลี่ครับ แนวรับก็สิมีแบดลีย์โกนาเต้ฟานไดโรบินสันครับผมโรเบอร์สันขออภัยนะครับผมกองกลางก็สิเป็นกาเฟนแบ็ก กับแม็กอลิสเตอร์ครับผมแนวรุกก็สิมี โมฮัมเหม็ดซาร่าครับผมโดมินิกซอวอตไลน์แล้วก็โคดี้กักโปนะครับส่วนศูนย์หน้าเป็นฮูโกอีติเก้นะครับ อีกิติเก้ครับผม มาทางด้านเรอัลมาดริดครับประตูจะเป็นตีโบกุตัวนะครับผมแนวรับก็ซิมีกาเลลาทุยเซนมิลิเตาแล้วก็บันเบเล่ครับผมตัวกลางก็ซิมี ซูอาเมนี่ครับผมกามาวิงกาครับผมแนวรุกก็ซิมี วีนิซิอุสจูเนียร์ครับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็ อาดากือแร่นะครับผมศูนย์หน้าก็จะเป็น คีริยันเอ็มปัปเป้นะครับผมแม่สุดนี่สุดยอดตัวนี้ มา จบแล้ว <laughs> เขาเรียกว่าการเบายังเป็นทางการนะครับ <laughs> แล้วเราเข้าสิมา เข้าสู่การพากแบบสุดยอดกันนะครับ มาชมเกมที่สุดยอดครับคู่บิ๊กแมตช์คู่นี้ครับผมรอคอยมาโดนละ แข่งจริงก็ ประมาณตีสามนะครับ ลิเวอร์พูลสีเคลียร์ก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายชุดสีแดงครับผม เรอัลมาดริดครับชุดสีขาวบุกจากซ้ายไปขวาครับ แมนเชสเตอร์ได้บอลกักโปกักโปส่งมาโรบินสัน โรบินสันส่งขึ้น เวอร์จิลฟันได้เวอร์จิลฟันได้โอ้โหติดกือแร่ครับกือแร่ลากเข้ามาตบกลับมาติ๊กแมตอลิสเตอร์ไปที่กักโปกักโปขึ้นมาให้ โรเบอร์สันโรเบอร์สันต่อกลับมาเวอร์จิลฟันได้เข่ากลางไปแม็กลิสเตอร์กลับมาเวอร์จิลฟันได้มาโรเบอร์สันมากักโปกักโปออกไป โซบอไล่มาที่กาเฟนแบ็กมาที่โมฮาเหม็ดซาลาโมฮาเหม็ดซาลาให้จะไหนโมฮาเหม็ดซาลาล็อกโชว์พิวอยู่โชว์พิวโอ้โห สับขาลูกนี้ไปที่แบดลี่แบดลี่ติดห้อยเส้นนะครับโอ้โหเปิดเงาเข้ามาเลย กาเฟนแบ็กยังได้บอลอยู่กาเฟนแบ็กกระโดดไป โอ้โหซาลายังเอาบอลไปได้ครับผม ซาร่าโดนกับกาเลลาด โอ้โหโอ้โหลูกนี้ต่อโซนเลย ยิติเก้โคตรงามเลยคือไปซาร่ามาที่แบดลี่แบดลี่จะได้ไปได้ตบกลับมาติดวินิซิอุสจูเนียร์วินิซิอุสลากไปเลยสิโตกลับไว้ลากเลาะคางแต่เคปใช้ด้านไปฟังซ้ายมือ ลากไปยาวๆลากไปอีกลากคนพ่อคนแม่ลากไปปาไห่เบอร์ลิแฮมเบอร์ลิแฮมให้เอ็มบัปเป้ยิงโอ้โหมามาแดจูมามาแดดวิลี สกัดไว้ได้ครับโดยขาโอ้โห เกือบเป็นประตูครับตกกลับมา ลูกนี่ บอลยังมาเข้าทางลิเวอร์พูลอยู่ครับ โรเบอร์สันมาให้กักโปกักโปขึ้นมาที่โรเบอร์สันขึ้นไป วูจิฟันไดมาที่โรเบอร์สัน ไปให้กักโปมาที่แม็กอลิสเตอร์ไปโซบอสไลนะครับ โซบอสไล ขึ้นไปโกนาเตมาที่กาเฟนแบ็ก กาเฟนแบ็กขึ้นโกนาเตกาโนเตปากาเฟนแบ็กเอาไปแบดลีอีกแล้ว แบดลีชิป ขามมาให้เวอร์จิลฟันได้ <coughs> โรเบอร์สัน ไปที่แม็กอลิสเตอร์ มาที่กักโบ ออกแล้วครับลูกนี้โอ้โห คือแร่โยนบอลให้บาบาเด้ไปทุ่มครับ บาบาเด้ทุ่มไปคือแร่ส่งไปให้ โอ้โหชัวมินี่ไปที่ห้อยเส้น ห้อยเส้นล็อกกลับมาส่งขึ้น กาเลลาดเล่นกับกาเลลาดมาที่ห้อยเส้นห้อยเส้นไปวินิซิอุสจูเนียร์มาที่ห้อยเส้นส่งให้กาเลลาดมาชัวมินี่ ชัวมินี่เข้ากลางมาให้ ส่งไปให้วินิซิอุสจูเนียร์วินิซิอุสจูเนียร์ซับขาหลอกต่อโซนมาให้เบลลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมแหมติดครับ เอาสิโตกลับของลิเวอร์พูลครับมาถึง อีกิติเก้กากโปส่งมาให้อีกิติเก้อีกิติเก้กลับมาที่แม็กอลิสเตอร์ไปที่ โรเบร์ตสันครับ เบอร์จิฟันได้ส่งให้โซบาไลมาที่กากโป ไปแม็กอลิสเตอร์ไปกากโป โซบาไลล็อกส่งให้กากโปกากโปลากเข้ามายังบอลส่งครับมูวีทลาไปกระโดกไปเสียอีกิติเก้ติดบัมเบเด้ครับบัมเบเด้ตบมาให้ชัวมินี่มาที่มาริเตามาริเตาไปวินิซิอุสจูเนียร์ลากออกไปส่งให้เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมของบอลมาให้เอ็มบัปเป้ไปที่วินิซิอุสจูเนียร์มีพื้นที่ลากจี้เข้าไปซูดเซนลูกนี้เปิดโอ้โหออกครับลูกนี้ <laughs> วินิซิอุสจูเนียร์แรงหลายโพดครับ เปิดเรียกไปออกเลยโอ้โหขากโพด หมอ มาบดัดวิลลี่ครับสิเตะ จากเส้นประตูขึ้นมา มามาดัดวิลลี่ส่งใกล้ๆให้แบดลี่แบดลี่ล็อกคืนส่งให้กาเฟนแบ็กมาโกนาเตะไปแม็กอลิสเตอร์กันดกไปสี่ให้โอ้โหกินเก้ไป โอ้โหเอ็มบัปเป้สับขาหลอกครับไปให้เบอร์ลิงแฮมโอ้โหลูกนี้ได้ง่างครับแต่ติดโกนาเต้โอ้โห โอเต้เขามาเร็วครับ เบอร์ลิงแฮมเสียดายครับแม่ ลูกนี้ได้ง่างแล้วแม่ ถ้าล็อกอีกนิดนึงนะ ล็อกหลบโกนาเต้มากแล้วยิ่งโอ้ เตะมุมครับคือแร่ นี่แมริเตะมุมไปดูนี่โอ้โหติดแบดลี่มงออกมากากโปบอมถิ่มมาเลย ซูจูเนียโอ้โหลงมาไกลเลย มาถึงเบลลิงแฮมเข่ากลางไปเอ็มปัปเป้สีโต๊บให้กามาวิกาแต่กระติดครับ มาที่โซบอสไลโซบอสไลเลี้ยงลากเข้ามาล็อกหลบ มาให้ซาลาครับซาลาฝากบอลไปแบดลี่ฝากบอลมาที่โซบอลไลแม็กอลิสเตอร์ไปโซบอลไลมาติดฮุยเซนฮุยเซนส่งมาให้เบลลิงแฮมไปที่วินิซิอุสไปเอ็มปาเป้ขึ้นหลังเบลิ ขึ้นมากามาวิงกาขึ้นไปชัวมินี่ไปที่วินิซิอุสวินิซิอุสเรียกตัดเข้ามาเลี่ยง ไปให้เบลลิงแฮมมาที่กามาวิงกาขึ้นไปเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมล็อกกามาตอกโซนมาให้เอ็มปาเป้พลิกสียิงบอลได้ยิงมาแม็กอลิสเตอร์ไปโซบไลโซบไลมาซาลาซาลาล็อกครึ่งอยู่ส่งมาให้กาเฟนแบ็กโอ้โหติดกามาวิงกามาที่เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมส่งมาฝากบอลมาเอ็มปาเป้เบลลิงแฮมล็อกกลับมามัน <coughs> ตันครับ มาให้ กาเลลัสโอ้โหวิดีซูส่งติดครับ ซิโต้กราฟของลิเวอร์พูลมาโซบอสไลโซบอลไลเลียงออกมาให้ซาลาซาลาคืนไปให้แบดลี่ทะลุไปถึงโซบอสไลโซบอสไลเพิ่นลากอยู่เพิ่นลากไปสู่เส้น ดึงกลับเข้ามาให้ซาลาตอกโซนติดครับ แต่ยังเอาบอลไม่ได้ซาลาซาลาส่งให้อีกิติเก้พลิกบอลได้ติดห้อยเส้นห้อยเส้นเข้าไปบัง เอาลูกนี้ล้ำหน้าครับผมโอ้โห ล้ำหน้าอีกีติเก้ครับ โอ้โหหนึ่งช่วงตัว เพิ่นบอกเพิ่นอยากสิยิ่งจัดเลยครับ กูตัวเตะมาให้กาเลลาดไปที่ชัวมินี่ กาเลลาดออกไปวินิซิอุสจูเนียร์วินิซิอุสลากไปสุดเส้นกลับมา เบอร์ลิงแฮมออกขวาซ้ายไปวินิซิอุสวินิซิอุสสับขาหลอกนิดนึงแต่ยังลากไปต่อได้เปิดเข่าบ้าให้โอ้โหปัดไปได้ครับแม่ กามาวิกามงเมื่อกี้ สบอลไล่มงคืนมาให้อีกิเต้อีกิเต้กลับไปกาเฟนแบ็กมาที่ซาร่าซาร่าเพิ่นล็อกอยู่ซาร่าเพิ่นครึ่งบอลบอทรงเข้ามาให้สวอตไลออกไปแบดลีไปที่อีกิติเกอีกิติเกเข้ามาให้โซบอลไลโซบอลไลยังเลียงครึ่งบอลหมุนเทือหนึ่งหมุนสองเทือกลับมาที่กาเฟนแบ็กติดชัวไม่นี่ชัวไม่นี่ส่งไปวินิซิอุสจูเนียร์เข่ากลางมาให้เบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมล็อกกลับมาโอ้โหติดโซบอสไล กรรมการเป่านหวีดเบิดเวลาตรงนี้ยังเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ระหว่าง ลิเวอร์พูลกับ เรอัล มาดริดครับผม มาดริด เรอัลมาดริดบ่แม่นมาดริด เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังนะผม ว่าสิมันขนาดใดโอ้ย เอาละครับมาครึ่งหลังครับ เรอัลมาดริดซิเดเตะเคลียร์ก่อนครับบุกจาก ขวาไปซ้ายครับผม ไกลลาดมาวีนีซิวจูเนียร์วีนีซิวจูเนียร์สับไก่เลยครับมีพื้นที่ลูกนี้ มีพื้นที่ลากไป สุดเส้นโดกไปให้กามาวิกามงต่อไปเอ็มบัปเป้กับตัวยิงโอ้โหเป็นประตูครับผมโอ้โหเอ็มบัปเป้ โอ้โหลูกนี้กับตัวยิงโคตรงามเลยครับ โอ้โห เอาแล้วครับ เลอัน มาดริดบุกมานำ ลิเวอร์พูลถึงทินหนึ่งศูนย์แล้วครับผมโอ้โห เบิ่งครับกระดกมา กามาวิกามงต่อให้เอ็มบัปเป้แต่ง แต่งพร้อมจับเลยครับพีกมา โอ้โหตะบันในขวาลูกนี้มันผ่านมือมามาแดดวิลลี่เข้าไปเลยครับ มามาดัดวิลลี่ครับมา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 แดด เอาละครับ นำแล้วครับ ศูนย์หนึ่ง นาทีที่สี่สิบแปดครับเอ็มบัปเป้ แม็กอาริสเตอร์เลี่ยงไปขึ้นมาโซบอสไลมาที่กาเฟนแบ็กส่งขึ้นมาซาร่า เล่นกับกาเฟนแบ็กอยู่วันทูหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ส่งไปให้แม็กอาริสเตอร์กระโดกมาแบสลีย์แบสลีย์บอลลงส่งให้กาเฟนแบ็กเข้าไปแม็กอาริสเตอร์แม็กอาริสเตอร์ยังเลี่ยงอยู่เข้ามาให้กักโบกักโบพลิกบอลได้ส่งขึ้นแม็กอาริสเตอร์ยังล่อบอลส่งขึ้นมาให้โรเบอร์สันโรเบอร์สันเพิ่นออกไปกาบซ้ายตบเข้ามากักโบกักโบออกไปโรเบอร์สันโรเบอร์สันล็อกโชว์ผิวส่งให้แม็กอาริสเตอร์ไม่กลับไปโรเบอร์สันโรเบอร์สันเพิ่นส่งมาโซบอลไล่มาที่กักโบโซบอลไล่บอมีซองเจาะคืนมาซาลาพลิกบอลได้คืนไปกาเฟนแบ็กมาที่โซบอลไล่กาเฟนแบ็กอีกเทือกาเฟนแบ็กเข้ามาให้ซาลาซาลาเอาบอลออกไปให้แบดลี่แบดลี่มาให้ซาลาแต่กระติดค่ากาเลลาบอมออกไปคือแล่มง กามาวิกาส่งให้ มาที่เอ็มบัปเป้ไปที่กือแร่กือแร่ออกไปเลยกาบขวายาวๆ กือแร่ส่งทะลุไปให้วาลเบเด้กลับมากือแร่กระโดดไปแม่บอถึงวินิซิอุจูเนียร์กักโบมงทีมออกไปตรงนี้โซบอลไล่แลนขยันไปเอาบอลได้อยู่ คืนมาให้กักโปกักโปส่งไปให้แม็กอลิเตอร์เข้ามาอีกิติเก้ทะลุบ้าเลยครับให้โซบอสไลโซบอลไล่เพลลากจี้เข้ามาส่งเข้ากามากักโปตบไปอีกิติเก้บอบี้ช่องวนกลับไปโซบอลไล่สัตว์โอ้ยโอ้ย กูตัวจะปัดไม่ได้ครับแม่กามาวิงกาตบบอลลงให้กือแร่กือแร่ส่งผ่านไปให้เอ็มบัปเป้กาบขวาเอ็มบัปเป้ได้บอลกระชากเข้ามากระชากเข้ามาโอ้ยังไปได้ยิงลูกนี้ครับเป็นประตูครับแม่โอ้โหเลี้ยงหลุมเปิดจิวปั้นได้แตะลบครับแม่ เอาละเอ็มบัปเป้ซัดประตูที่สองให้เรอัลมาดริดครับขึ้นนำสองลูกแล้วครับผมโอ้โห ลูกนี้โตกลับไว้ครับเอ็มบัปเป้แตะโอ้โหแตะลบเวอร์จิฟันได้แล้วก็ลากบอลเข้ามากดด้วยเท้าขวาบอลมันแห้งโผดโผเสียบเสาเลยโอ้โห งามคัก สมบูรณ์ไล่ตบเข้ามา ไปที่แม็กอาริสเตอร์แม็กอาริสเตอร์แท่งเข้ามาติด กามาวิงกายังลากอยู่ยังลากยังหลอกโชว์ผิวขึ้นมาเบลเบเด้ส่งให้เบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมตักไปโอ้โหโดนตัดครับ โอ้โหกาเฟนแบ็กตัดเลย เล่นเบาๆเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวใบเหลืองกระเด็นเด้ วาซานโอ้โหสไลด์ลูกนี้ โอ้โหกาเฟนแบ็กเฮ้ย เลอัน มาดีสีซื่ออยู่ด้วยกาเฟนแบ็กนี่ เอ็มบัปเป้ซ่าเลยครับ เอาบอลไปตั้งแล้วครับ บอลนำแล้วบอลนาเกียรติดอกว่า เอ็มบัปเป้เพิ่นสิเตะครับ เตะมาให้กามาวิงกาส่งคืนวันทู ไปลูกนี้ห้อยเส้นโอ้โหขึ้นไปที่เอ็มบัปเป้โอ้โหว่าจิฟันได้ซัดออกมาเลยลูกนี้ มาถึง มิลิเตาส่งไปคือแร่ไปที่เบลลิงแฮมฮุยเซนออกมาวินิซิอุสหลอกโอ้โหสามขาหลอกอีกเทื่อนึงแหม มันไล่อีหลีบักคานี่ โอ้โหมาที่กือแร่กือแร่หลอกผ่านบอลไปแหมบอลได้ครับบอลถึงติด ไปถึงโกนาเต้มาให้โซวาไลส่งขึ้นโกนาเต้ออกมาแบดลี่ส่งขึ้นมาแบดลี่โกนาเต้ตอกโซนมาโซบอลไล่โอ้โหติดวินิซิอุสมาชัวเมนี่มา กามาวิกาติด กาเฟนแบ็กมาที่ ซาลาครับซาลายังครึ่งบอลอยู่โหดีนะซาลามึงจับบอล บองั้นกูตายเลยคนภาค มาที่แม็กอลิเตอร์การโดกออกไปที่กักโปกักโปเลี่ยงคืนมาติดกือแล่ ชัวมินี่ส่งไปให้เบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมเข้ามาให้เอ็มปาเป้เอ็มปาเป้ออกข้างไปกือแล่เล่นกับเบอร์ลิงแฮมออกไปที่กือแล่กือแล่ล็อกเข้าโอ้โหสีส่งให้เอ็มปาเป้ครับติดโรเบิร์ตสันครับ มาที่กักโปครับไปที่แม็กอลิเตอร์ไปที่กักโปกักโปวนหนึ่งรอบแล้วก็แตะไป แตะกลับมาบอมี่สองสี่เจาะส่งให้เวอร์จิลฟันได้มาที่กาเฟนแบ็กไปที่โซบอไล โซบอไลมาแบแบดลี่แบดลี่ล็อกโชพิวตบกลับไป ฝากไปมาที่โซบอไล แม็กอลิสเตอร์ ไปที่แม็กอลิสเตอร์ มาที่แบดลี่ ตบไปที่แบดลี่อีกเทื่อนึง แบดลี่ตบไปกาเฟนแบ็กมาติดเอ็มปาเป้ไปที่เบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมล็อกกลับมาติดแม็กอลิสเตอร์ ไปที่โมซาลาครับบอลมาที่แม็กอลิสเตอร์ไปโซบอลไลไปที่กาเฟนแบ็กกาเฟนแบ็กออกคางไปเลยให้กักโปกักโปเล่นกับอีกิติเก้ไปอีติเก้ล็อก ขึ้นให้โรบินสันตบกลับมาให้เวอร์จิลฟันไดโรบินสันเข้าไปให้แม็กอลิสเตอร์ ตบมาเวอร์จิลฟันไดมาโรบินสันมากักโป โอ้โหแม็กอลิสเตอร์ตบมาให้อีกิติเก้ครับอีติเก้กระโดกมาสีให้ซาฮาลาซาฮาครับแต่ว่าได้บอล ซาฮาซาฮา เบอร์ลิงแฮมทะลุไปวินิซูจูเนียร์ลูกนี้แตงเข้ามาโอ้โหกามาวิงกาสิทะลุช่องให้ มาถึงแม็กอลิเตอร์ครับแม็กอลิเตอร์ตบกลับมาก่อนครับมาตั้งเกมใหม่มาที่แม็กอลิเตอร์แม็กอลิเตอร์โดนสไลด์ไปวาเบเดมาที่กามาวิงกาไปออกไปคือแร่คือแร่ลอกกลับมา ส่งบอลให้ กามาวิงกาไปที่เบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมแหมสีโซ่ส่งเท่สักหน่อย แต่ว่ากระติดครับ มาที่กาเฟนแบ็กครับกาเฟนแบ็กส่งออกไปกักโปกักโปมาที่โซบอลไลไปที่อีกิเตอีกิติเกล็อกหนึ่งสองสามส่งให้โซบอลไลโซบอลไลกลับมาแล้วก็ส่งให้กาเฟนแบ็กมาที่แม็กอลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์เข่ากลางมาอีกิติเกชิปไปติดมิลิเตาครับผมโอ้โหแต่ยังได้บอลอยู่ มาที่อีกิติเกเลี่ยงวนรอบหนึ่งตักไปโอ้โหบอลหูกันครับติดมิลิเตาไปที่บันเบเล่บันเบเล่ออกคางไปให้คือแล่ เขาไม่กามาวิกาตบไปที่ บันเบเด้มาที่กือแล่มากามาวิกาไปเอ็มปัปเป้ส่งขึ้นให้ชัวมินี่ เบิดเวลาครับผมโอ้โหครึ่งหลัง เป็นอันวา เลอัน มาดริดบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลถึงถิ่นแอนฟิลด์ไปศูนย์ประตูต่อสองครับผมโอ้โหดับฝันลิเวอร์พูลเลยครับแหม่ มื้อนี้เรอัลมาดริดเล่นดีครับ ว่าจาอีหยังที่กับผมได้เว้าไป หยาบคายฟังแล้วระคายหู รวมถึงอ่านชื่อนักเตะผิดกับผมขอกราบขอโทษแฟนบอลทั้งสองทีม ก่อนที่จากกันไปเอื้อมนิ้วน้อยๆมากดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ